ชมรมอารยธรรมสกลนครติดใจครับในคำนี้ ก็เลยใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ดาราศาสตร์เนี่ยย้อนหลังกลับไปเมื่อคริสตศักราชที่พันหนึ่ง ก็ประมาณสักพันปีที่แล้วครับ เราได้เห็นปรากฏการณ์บนท้องฟ้า ที่ดวงอาทิตย์นั้นเนี่ย เคลื่อนออกจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษครับ แล้วก็เรา จับพิกัดของดวงอาทิตย์พบว่า ในปรากฏการณ์ดังกล่าวนั้นเนี่ย ดวงอาทิตย์เนี่ยทำมุม แปดสิบ องศาจากทิศเหนือ ในตำราวิชาโหราศาสตร์ที่ใช้ข้อมูลของดาราศาสตร์เนี่ยเป็นตัวอ้างอิง คำว่าสงกรานต์เนี่ยเกิดขึ้นทุกเดือนครับหมายถึงดวงอาทิตย์เคลื่อนจากราศีหนึ่งไปอีกราศีหนึ่ง ทั้งปีเนี่ยมีทั้งหมดสิบสองครั้งก็คือสิบสองราศี แต่สงกรานต์ที่เราจะกำลังจะพูดถึงเนี่ย